เอาฟัง ได้ยินซ้ำบ่บูซ้ำนี่ ได้ยินว่ายายน้อย เออ คนตั้งใจฟังก็ได้ยินแล้ว <laughs> ผู้ใดบ่ได้ตั้งใจฟังบ่ได้ยินเด้ ความเชื่อความเชื่อกับความจริงมันต่างกัน แต่ว่าความเชื่อเนี่ยบังคับกันบ่ได้ คนเฮา มีความเชื่อจากการได้ยินได้ฟัง เออ มีความเชื่อจากการได้เห็น แต่ว่า ซุมื้อนี้ เชื่อเพราะแค่ว่าได้ยินได้ฟัง โดยหาเหตุผลคิดพิจารณาไตร่ตรองโดยรอบคอบบ่ทันได้พอแต่ว่าเชื่อ เชื่อแล้วก็ออกแสดงความคิดเห็นไปในทางที่ต่ำ คำว่าต่ำนี่คือทำลายเจ้าของดอกบ่แม่นทำลายผู้อื่นดอก นะจึงว่าให้ระมัดระวังในการได้ยินได้ฟัง เพราะว่าของบางอย่างถ้าเฮาได้พลั้งเผลอ เว้าดูถูกประมาทไปแล้วเกิดกลายเป็นอัตตาตัวตนไปแล้ว ในความเชื่ออย่างเช่นว่า คือเฮาเห็นเขาด่าพระจังซั่นด่าพระจังซี่ถูก คารหานินทา จักจริงบ่จริงแต่ว่าเฮาแค่ได้ยินได้ฟังแล้วก็ไหลไปนำเขาเลยนี่ ให้ระวังดีๆ บางทีเฮาบ่ฮู้ได้ว่าไผเป็นพระอริยะเจ้าเฮาบ่ฮู้โตเพิ่นเองเพิ่นก็บ่บอก เออ โตโตเพิ่นเองน่ะผู้ที่เพิ่นเป็นจริงๆนั่นน่ะบ่มีอิหยังในความเป็นของเพิ่นเลยเด้เพิ่นก็เลยบ่บอก บ่มีแนวเว้า นะจังว่าให้ พิจารณาไตร่ตรองให้ดี การเบิ่งข่าวสื่อสารหยังต่างๆ ส่วนมากคนเฮามันสิเชื่อไปในทางที่บ่ดี เชื่อไปในทางความเห็นผิดต่ำๆเพราะว่าเฮาก็เป็นคนบ่ดี มันสั่งสมมาตั้งแต่โดยส่วนมากคนเฮาก็เชื่อความคิดตัวเอง จากการได้ยินมั่ง จากการได้เห็นมั่ง ได้เห็นจากการ กระทำสืบต่อกันมามั่ง อย่างเช่นเฮาได้เฮาได้เห็นในประเพณีต่างๆในการคำว่าทำบุญ เนี่ยมันเป็นชื่อว่าบุญ อย่างเงี้ยบุญกฐินผ้าป่า ผะเหวด หรือว่าบุญบวช โดยอาศัยในการเห็นว่า จัดพิธี มีการแห่นาคมีการสู่ขวัญมีการ แห่รอบบ้านเข้าใจว่าเหล่านั้นเหล่านั้นเป็นบุญ มีการกินเหล้าเมายามีการ จ้างหนังจ้างหมอลำมหรสพครบงันบันเทิงรื่นเริงต่างๆเข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นบุญ มีคนมีแขกมางานหลายๆเข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นบุญ นี่แหละคือเฮาสิเชื่อจนฝังใจเกิดกลายเป็น ค ว่าสิ่งนี้จริงสิ่งอื่นบ่จริง จังว่าเป็นความยึดมั่นถือมั่น ถ้าเห็นผู้อื่นๆเฮ็ดที่ผิดแปลกแหวกจากที่ตัวเองเคยเห็น เคยเห็นเคยได้ยินเคยได้ฟังมาสิ่งนั้นสิบ่จริงแล้วก็เกิดความขัดแย้ง เอาความคิดเห็นของเจ้าของออกแสดงนั่นแหละคนทั้งหลายจึงผิดกันเพราะว่า ความเชื่อกับความจริงมันจึงต่างกันตรงนี้ ส่วนบุคคลที่เห็นความจริง คือนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายที่เขาเห็นความจริงเขาก็สิให้ให้เหตุผลอีกแบบนึง เออเป็นเหตุผลที่บ่เกี่ยวกับวัตถุ บ่เกี่ยวกับพิธีการจังซี่ เฮาสิขัดแย้งทันทีเอ้า ถ้าว่ามันบ่แม่นบ่จริงผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่คือพาเฮ็ดซั่นเนี่ยมันจะมาแย้งกันเลยเกิดกลายเป็นเหตุผล ของไผของมัน <coughs> ทีนี้ ในการที่ว่าทำบุญบวชจังซี่ จ้างหนังจ้างหมอลำมหรสพครบงานจ้างรถแห่จ้างหลายๆอย่างในจ้าง มีเหล้ามียามีนั่นมีนี่ มีการตีการฆ่ากันพร้อมอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในบุญบอกเนี่ย ดังนั้นจังว่า ให้ ทำความพิจารณาให้ดีคำว่าบุญ คำว่าบุญในพุทธศาสนาเฮานี่แปลว่า ความสงบเย็น บุญน่ะคือความสงบเย็นและก็เป็นประโยชน์ไปพร้อม <coughs> แต่ว่าบุญในนี่ในคนจัดขึ้นมาเอาเองคนจัดขึ้นมา เข้าใจว่าเป็นบุญเข้าใจว่าเอาพิธีนั่นแหละ เชิญแขกผู้มีเกียรติใหญ่ๆหลายๆมา ตั้งโต๊ะ กินเหล้าเมายากันฆ่างัวควาย ฆ่าสัตว์ฆ่าไก่หอยแครงแมลงภู่เลี้ยงกันเหล้ายาปลาปิ้งเต็มไปเบิด ยามแมลงมากก็มีหนังมีหมอลำมี นักแสดงอย่างต่างๆนานานี่คือความเข้าใจว่าเป็นบุญ แล้วเกิดการถกเถียงกัน <coughs> จังว่านี่คือความเชื่อเชื่อจากการได้เห็นได้ยินได้ฟัง เออแล้วก็แม้กระทั่งว่า ในการทำบุญเหล่านี้นะ เวลาเฮาให้ทานหยังไปก็สร้างได้บัดเนี่ย อธิษฐานขอ ขอได้นั่นขอได้นี่ขอเป็นนั่นเป็นนี่บ่แม่นบ่แม่นขอให้เฉพาะเจ้าของเด้ขอให้ลูกเต้าเล่าหลานพร้อม ขอให้ลูกน้องบริวารพร้อมมันบ่แม่นขอธรรมดา นี่แหละคือความเชื่อ จากการเห็นจากการได้ยินได้ฟัง บางหม่องบางคนบางพื้นที่ ก็สอนให้อธิษฐานขอนั่นขอนี่เด้ น้อยนักน้อยหนาเด้ที่สิบอกว่าอย่าไปขออย่าไปอธิษฐานขอนั่นขอนี่อย่าไปตั้งจิตไว้ น้อย สิ่งเหล่านี้นั่นน่ะ เพราะว่าเขาเจ้านั่น เข้าถึงความจริงโดยอริยสัจเข้าถึงความจริงโดยอริยสัจสี่ว่านี่ทุกข์อันนี้สาเหตุแห่งทุกข์ เออคนเฮาทุกข์เพราะว่าการเกิดสาเหตุแห่งทุกข์เพราะว่าการขอ ความปรารถนาความอยากได้นั่นความอยากเป็นนี่ เนี่ย สาเหตุมันเนี่ยมันก็เลยขัดย้อนแย้งซึ่งกันและกัน <coughs> แม้กระทั่งคำว่าบุญนี่ หลายๆคนยังบ่ทันเข้าใจอยู่บุญคือความสงบเย็น อันใดที่กระทำแล้วสบายใจสงบเย็น ไม่เดือดร้อนในขณะที่คิดก่อนจะทำเนี่ยขณะทำและหลังทำนี่ต่างหากบุญนั่นน่ะ สงบเย็น ให้สังเกตจิตใจของเจ้าของ บุญอันเกิดจากการให้ทานบ่ได้เกี่ยวกับของมากของน้อยได้บัดคือเฮาใส่บาตรข้าวปั้นหนึ่ง เออขนมห่อหนึ่งกะสร้าง เนี่ยเฮาตั้งจิตเจตนาเอาไว้แล้วว่าสิทำสิทำบุญสิให้ทานสิสละออก สละความเห็นแก่ตัวของเจ้าของออก ผู้เพิ่นทานเป็นบ่อธิษฐานหยังเลย เออใส่บาตรแต่ว่าทำให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นผู้เพิ่นทานเป็นเด้ คำว่าประโยชน์ต่อผู้อื่นนี่ ขอผลทานนี้หรือขอบุญนี้จงถึงแด่มารดาบิดาของข้าพเจ้าญาติของข้าพเจ้าทั้งหมดตลอดเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามีนี่คือเป็นประโยชน์ส่วนบุญเจ้าของได้รับแล้วสงบเย็นสบายใจแล้ว โดยไม่ต้องไปอธิษฐานขอหยัง ถ้าเฮาเข้าใจคำว่าบุญอันเกิดจากการให้ทานแม้ว่าจะเป็นทานอาหาร ยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย หรือว่าทานกำลังแรงกายของเจ้าของเองในการช่วยเหลือกิจการงานต่างๆในวัด หรือในสาธารณะหยังก็แล้วแต่ที่บ่มีความหวัง ในว่าอยากได้นั่นอยากเป็นนี่นี่สงบเย็นแล้วนี่แหละบุญ คือความสงบเย็นก่อนทำขณะทำและหลังทำบ่มีความเดือดร้อนเข้ามาภายหลังเด้ แล้วก็บุคคลผู้ใดให้ทาน ด้วย การสละตัวตนออกหรือละความตนี จาคะนี่คือสละความเห็นแก่ตัวหนึ่ง สละความปรารถนาทั้งเบิดทั้งสิ้นแล้วให้ทานอยู่จังสี่ทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชิน มากบ่อยชิน ผลทานเหล่านี้เหล่านี้เมื่อไม่มีความปรารถนาในความอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะจิตไม่ติดณที่ใดที่หนึ่ง บุคคลผู้นั้นตายแล้วเนี่ย จิตสุดท้ายเขาตายแล้วเขาบ่นึกถึงหยังเด้แม้แต่ทานเขาก็บ่นึกถึงสุดได้ซ้ำไปย่อมเข้าไปเป็นหมู่พวกเดียวกันกับหมู่พรหม กายิกาพรหมกายิกานั่นพวกนี้ หลังจากตายแล้วจากพรหมกายิกาย่อมเข้าสู่สุทธาวาสพุ้นน่ะ ผลทานผู้ใดว่ามันหน่อย ผลแห่งการทานสละออกให้เบิดเลยนี่คือคำว่าบุญคือความสงบเย็นในเจ้าของก่อนและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเท่านั้นบ่แม่นว่าต่อตัวเอง มันนั่งย้อนมาเองดอก น้อยที่คนที่กล้าเว้าแบบนี้นะ น้อยมากๆส่วนมากบัดนี้สิเว้าส่วนมาก ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ประเภทว่าสาธุเด้อนี่พระข้าพเจ้าถึงรางวัลที่หนึ่ง มีพวกทางหน้านี่หังคักนี่ เออมันมาคุ้มให้อันอันอันเลขข้างหลังแม่นหยังฮึว่าเบิ่งดูเด้อมันสิโกงมันจากไหนเฮาเว้าเห็นบ่ อายุเพิ่น อายุเพิ่นเท่าใดฮึว่ามันยังมาคุ้มเฮาเว้าอยู่ดิ เอออายุเพิ่นเท่าใดฮึมันก็หูจักอยู่เนาะ มันอ่านออกอยู่แต่มันอยากให้เฮาเว้ามันสิเอาไปตีเป็นเลข <laughs> มันสิเอาไปซื้อ <laughs> เท่านั้นแหละมีพวกทั้งนานี่แหละนี่มาดูอยู่ อืม แล้วจังว่า ส่วนมากว่าถ้าให้ท่านหยังลงไปเฮ็ดหยังลงไปปั๊บสาธุเด้อข้าพเจ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะมันบ่เอาได้หน่อยๆเอาที่หนึ่งกับแจ็คพอต เห็นบ่ล่ะ แล้วก็ขอให้ได้ความร่ำรวยมียศถาบรรดาศักดิ์จังว่าแยกแยะเอาให้มันเป็น <coughs> ตะกี้ก็ขอเบิดไผก็ดีเออ นั่นแหละ บัดนี้ความเชื่อ ซึ่งเฮาสะสมมาตั้งแต่น้อย แม่นบ่มีผู้ใดบอกผู้ใดสอนเน้นย้ำว่าเจ้าเชื่อแบบนี้เด้อเจ้าเฮ็ดแบบนี้เด้อก็บ่ก็สร้าง แต่ว่าด้วยความเคยชินที่เฮาเห็นมาเรื่อยๆแม่นบ่เห็นมาแต่น้อยพุ่นเด้ เออคือตะกี้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาก็บ่ฮู้จักว่าตะเก็บไข้ได้ป่วยมาแล่นไปหาศาลปู่ตา เออไปหาผีปู่เจ้าไปหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปแล้วก็อธิษฐานขอให้ลูกผู้ขาเศร้า ป่วยเท่านั้นเด้อเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังแล้วก็สิไปขอมงขามาสิไปสะเดาะเคราะห์สะแดะแคะเด้ บ่มีไผสอนดอกแต่ว่ามันเป็นไปของมันเลยจะจำได้ บัดนี้มันชินมันก็เลยละยาก ถ้าเฮาบ่มาฟังธรรมเนี่ย ถ้าเฮาฟังธรรมของพระพุทธเจ้าฟังบ่อยๆฟังมากๆทำจนเกิดความเคยชินแล้ว สติปัญญาของเฮาสิแยกแยะความผิดความถูกได้บัดสิแยกออก แล้วก็สิค่อยๆคล้อยเห็นตามความเป็นจริงนั่น ค่อยๆคล้อยไปเด้ บ่แม่นกระซากได้ทีเดียวส่วนมากสิบ่ค่อยกระซากได้ทีเดียวดอกจะค่อยๆเห็นตามความจริง กูก็ขอ ถือลอตเตอรี่มาหลายเทื่อแล้วกูก็บ่ถือจักเทื่อแหมเนาะ แต่เลขสองตัวก็ อันอิหยังก็ซื้อเบิดหมื่นนึงถือห้าบาท ดีใจว่าซั่น แล้วก็ไปโยนความดีความชอบให้อันหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่หรือใบเบยอิหยังก็ว่าไป ให้โยนความดีความชอบให้ธูปมันงอๆแง่ๆ เออให้ขันน้ำมนต์มัน อันเขาหยดปอกๆแป๊กๆลงอันเนาะ นั่นแหละสมพรมาคุ้มกูเว้า <laughs> อัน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 เลขหยังข้างหลังเพิ่นนั่นนะ นี่มันเห็นเห็นกันอยู่นี่แหมมันสิตัวได้บ่ <laughs> มันก็ฮู้จักอยู่เด้ว่าอายุเพิ่นเท่าใด <laughs> แต่ว่าอยากให้เฮาเว้ามันจังขลังเพิ่นว่าจังขลังจังศักดิ์สิทธิ์จังเป็นจริงว่าซั่นเออ ศาสนาเฮาบ่ได้ขลังบ่ได้ศักดิ์สิทธิ์เด้อ ศาสนาเฮาเนี่ยเป็นศาสนาแห่งความจริง เอออยากได้หยังให้เฮ็ดเอาตนแลเป็นที่พึ่งของตนสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมการกระทำของเฮาเองนั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รับสิ่งที่เฮาทำและเอิ้นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมบ่ได้เป็นเพราะว่าผู้ใดผู้หนึ่ง มาเสก มาสาปแช่ง ให้มาใส่ของให้เฮาเป็นนั่นเป็นนี่ได้ดอก เออข่อยหังเป็นตาสั่งตัวคนใส่มาเบิดโลกนี่ข่อยก็คือซื่อๆอยู่เนาะ เออข่อยเว้าบ่ม่วนนำเด้ อยากด่าก็ด่าโลดเด้ <laughs> อยากขายหน้าไผก็ขายโลด พวกเจ้ามีหน้าอยู่พวกเจ้าก็อายแล้วเนาะ ข่อยบ่ได้มีหน้าเด้ชื่อเสียงก็บ่มีเกียรติยศเงินทองก็บ่มี สมบัติอันใดอันนึงสิเป็นของเจ้าของก็บ่มี ข่อยก็เลยบ่อายรู้จักว่าล่ะพวกเจ้ายังอยากอายอยู่เด้ เขาเขาก็ส่องกล้องไปเอาพวกเจ้าพวกขายของอยู่ตลาด <laughs> นั่นแหละความเชื่อ กับความจริงมันจึงต่างกันความจริงอยากได้สิ่งใดให้ไปเฮ็ดเอาสิ่งนั้น จะไปงมงายไร้สาระในการไปอธิษฐานขออยู่หั่นเจ้านั่งขออยู่หั่นจนตายเจ้าก็บ่ได้ดอกเอาง่ายๆนะ เออแต่ว่าอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีจริงมันขออันนั้นนี่ได้ขอให้มันตักน้ำให้กินเดี๋ยวนี้นั่งขมออยู่นี่เอาเนาะ เออมึงเด้อสาธุเด้ออันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้าวเวสสุวรรณก็ตามพญานาคพญา งูหยังก็ตามเนาะเออมึงเด้อมันศักดิ์สิทธิ์จริงตักน้ำให้กูกินในหน้าเนาะ บ่มีมีแต่ยังไปตักกินเอาเองนี่เอาง่ายๆนี่ก็ได้หน้า ไม่ต้องไปลึกล้ำหยังดอกภาษาสั่นภาษางู เออตั้งแต่กี้ลอก เอามาสั่ว งูสิงงูเห่างูจงอาง เอองู เด้อมันบ่แม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีหยัง นี่เว้าจังซี่พวกเขานับถือเขาสูนคือหยังนี่เด้เออเขาก็บนบานศาลกล่าวให้พญานั่นพญานี่มาฆ่าเฮาเด้ นี่ก็คือความจริงอันนึงก็ฮู้อยู่ ถ้ามันจริงได้มันก็ตายแต่โดนละตัวเนาะ จะไปเชื่อได้บาทนี่มันงมงายเดี๋ยวก็ไปหาซื้อธูปซื้อเทียนเดี๋ยวก็ไป เสียอิหยังก็เขาเอิ้น ค่าค่ายบ่ <laughs> เท่านั้นบาทเท่านี้บาทเออ ซื้อเสียเวลาพร้อมละลายอย่างอยากได้หยังเฮ็ดเอาโลด คำสอนเพิ่นง่ายๆนึงเด้อยากได้หยังให้เฮ็ดเอานะพวกเจ้าเฮ็ดอันใดพวกเจ้าก็ได้อันนั้น นั่นแหละ ภาษาบาลีว่าอัตตหิตโนนาโถเออเท่านั้น บัดนี้คนฟังบ่เข้าใจเนาะ <coughs> กามุนาวัตติโลโกภาษาบาลีว่าก็ บุคคลผู้ใดทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งสิ่งนั้นนั่นแหละสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมก็ดี เพราะเฮาเหตุเหตุนี้ปัจจัยต่อไปก็ได้สิ่งที่เฮาเฮ็ดนั่นเองเนี่ย สำนีหนึ่ง ดังนั้นความเห็นผิดทั้งหลาย ถ้าพวกเจ้าฟังดูๆเอาเด้อ พวกเจ้าสิเริ่มขำตัวเองได้บัดนี้กูคิดมานี่กูเฮ็ดมานี่ผิดเบิดเนาะ เออ เฮ็ดอีหยังก็จ้อเขาน้อยๆนึงใส่เข้าตอโปมือนี่ขอสวรรค์วิมาน <laughs> เหมือนว่าล่ะเออมันมันคุ้มกันได้นั่นน่ะ แล้วเอาความจริงมา เฮาเฮาใส่ประสบการณ์จริงจากชีวิตจริงของตัวเราเองมาเปรียบมาเทียบเอา ว่าทั้งเบิดในชีวิตที่เฮาผ่านมานั่นน่ะเป็นความเห็นผิดหรือความเห็นถูกนะ อย่างแรก แต่ว่าท่านที่เข้าใจแยกแยะในความเห็นผิดถูกได้ต้องฟังธรรม พระป่าเด้ ต้องฟังธรรมพระกรรมฐานไปซุมื้อนี้วางซี่ซะ ต้องฟังธรรมพุทธเจ้าแท้ๆจังซี่ผู้ใดก็อ้างว่าพุทธเจ้าเบิด แม่นบ่ล่ะแม้ขนาดทำพิธีนั่นนี่ก็จังว่าพุทธเจ้าพาเฮ็ดถ้าพุทธเจ้าบ่พาเฮ็ดบ่เฮ็ดดอกก็ว่าไปอีกดิ เออนั่นจังว่าแยกย่อยเข้ามาเอา หรือเฮา สิศึกษาด้วยตัวเองก็ขี้คร้านซะเนาะ อ้างว่าเมื่อยอ้างว่าทำมาหากิน <laughs> อ้างว่าหลายๆอ้างนั่นแหละ ศึกษาเอาเองจากพระไตรปิฎกหนังสือพุทธวจนะพระเจ้ารวบรวมมาแล้วสิบสองเล่มก็คุ้มค่าแล้วนั่น เออคำสอนพระพุทธเจ้าเต็มๆอยู่ในหันบ่มีคำผู้อื่นปน เออนั่นแหละไปอ่านเบิ่ง แล้วก็ทำความเห็นให้มันตรงกับคำสอนเพิ่นมึงดู พระไตรปิฎกหลายฉบับ สามสี่ฉบับก็เว้าเดียวกันนั่นแหละนี่แต่ว่าแยกย่อย บางทีพระสงฆ์เพิ่นก็อธิบายความบ่ความที่เฮาบ่เข้าใจ คำเว้าพุทธเจ้าเป็นคำเว้าสั้นคำเว้าน้อย เออเป็นคำเว้าละเอียดและลึกซึ้งต้องผ่านประสบการณ์จึงจะเข้าใจได้พระอริยสงฆ์ทั้งหลายเพิ่นก็เลยแปลให้เฮา ทำความเข้าใจให้เฮา ให้เฮาเข้าใจให้เฮาเห็นได้เห็นตามได้ ทั้งว่า <coughs> ให้ทุกคน เอาประสบการณ์ของเจ้าของคิดตามความเป็นจริงจริงหรือว่าจริงแนวใด พวกเจ้ายังจะเกิดอีกอยู่บ่ บ่ทุกข์บ่ชาตินี้บ่พอบ่เนาะ เกิดไปอีกจักสิเป็นหยังเด้ พวกเจ้าอันผูกแอวกบไปขายมันเท่าใดแล้วหั่น <laughs> อยากอยากถึกแบบนั้นอยู่บ่ เออนั่นแหละ จังว่าเฮาระลึกนึกถึงระหว่าง อกุศล ที่ว่าบาปอกุศลคือบาปนั่นแหละ กับบุญคือกุศลอันใดมันมีมากกว่ากัน ที่เฮาเฮ็ดมาในชีวิตเฮาเอง ถ้าเฮายอมรับความจริงจากความจริงของเฮาเองโดยเอาธรรมะของเพิ่นมาเปรียบเทียบแล้วอันใดมากกว่ากัน เออจื่อได้เยอะบ่ขาหวกจักโต จื่อได้บ่ ทุกๆคนอยู่ในนี่แหละ เออ กี้อีปูไปจักโต ขัวแมงกีนูนไปจักโตขัวกี้โป้มไปจักโต ไปหาหลักปลาขอนเขามาจักหม่อง <laughs> จื่อได้เยอะบ่แต่แล้วมันหลายหลายจนจื่อบ่ได้เนาะ แต่ทั้งเบิดนี้บ่ยากดอกถ้าเฮาหันเข้ามาสู่คำว่าสัมมาทิฏฐิได้ เออได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ได้ยินได้ฟังธรรมเฮ็ดจังใดเฮาสิละบาปอกุศลกรรมเก่าที่เคยมีมา <coughs> ละจิตเจตนาตัวเดียว วิธีละนั่น บ่เข้าใจอีกละอันคำว่าจิตเจตนา เออ เจตนาเป็นตัวกรรมเด้อการกระทำทั้งเบิดถ้าเฮาไปนึกถึงปั๊บเฮาสิมีความรู้สึกผิดเฮามีความรู้สึกบ่สบายใจเฮามีความรู้สึกกังวลพวกเจ้าละแบบใดหันเข้ามาสู่ลมหายใจ ทรงฌานหรือจับจุดอุณาโลม เออนี่แหละตัวละละได้รวดเร็วแม้นเฮ็ดบาปกรรมมามากมายเพียงใดก็สร้างกลับเข้ามาเลยธรรมะของพระพุทธเจ้าแก้ได้ โดยการเข้าสู่ลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกรู้แล้วก็เอาเอาอุณาโลมมามาเป็นเครื่องนะพวกเจ้ามาตลอด เออฝึกได้แล้วบ่บ่ ได้จักคนแล้วบ่ ยัง ได้จักคนแล้วบ่ โอ้ยดอกบ่บ่รู้เรื่องศูนย์ใส่คนซะเนาะบัด <laughs> <laughs> มื้อนั้นก็ฝึกอยู่เด้ล่ะเนาะ ทั้งกลุ่มใส่แนวอื่นพุ่นทั้งคิดไปแนวอื่นพุ่นบ่ได้อยู่ในลมพุ่นนะ นั่นแหละทั้งเบิดนี่ในอกุศลกรรมเก่าที่ถามเวลาใดก็สร้างสิบปียี่สิบปีก็สร้างที่เฮาเคยเฮ็ดมาปุ๊บเฮาสิเกิดความเศร้าหมองกังวลใจ เออ เท่าใดก็สร้างเท่าใดปีก็ตามเศร้าหมองกังวลใจละได้ด้วยอานาปานสติคือลมหายใจเท่านี้ แล้วก็ทำให้มากทำให้บ่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อมันก็คอยชินเข้าชินเข้าดอกคือเฮามีความเคยชินในการสั่งสม การได้ยินได้ฟังต่างๆจาก ว่าทำบุญต้องมีหนังมีลำต้องจ้างหนังต้องจ้างนั่นจ้างนี่ต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้ตามนั้น บัดนี้เฮาลองฝืนมันออกมาแล้วมาฝึกหัดดัดลมหายใจของตัวเอง ความเคยชินที่พวกเฮาฮอดบ่รู้สึกตัวคือตื่นขึ้นปั๊บคิดถึงผู้อื่นเลย คิดถึงเงิน แม่นบ่ เออตื่นนี่พวกเจ้าบ่ได้อยู่กับเจ้าของเด้ คิดไปหาหม่องหาเงิน ไปหาอีนั่นหาบักนี่หาหม่องหันหาหม่องนี่สิไปรับของมาขายหม่องหันไปซื้อของหม่องนี่หรือนั่นหรือนี่พวกเจ้าบ่ได้อยู่กับเจ้าของเด้นั่นน่ะเออแม่นบ่ล่ะยอมรับบ่ เออมันต้องยอมรับบ่ซั่นมันแก้ตัวเองบ่ได้ มันต้องยอมรับตื่นปั๊บขึ้นไปโลดผู้คนเคยทำงานราชการปั๊บอยู่หม่องทำงานโลดไปหาผู้นั้นหาผู้นี้คดีนั่นนี่พวก หรือครูปั๊บประมากวดการบ้านนั่นนี่เนี่ยเนี่ยมันมีแต่ส่งจิตออกนอกทั้งนั้นแหละ หลายๆคนที่ว่าคนเฮา บ่อยู่กับตัวเองเอาความรู้สึกความรู้สึกนี่พอใจกับไม่พอใจเด้อ ไปอยู่กับบุคคลที่รักกับบุคคลที่เกลียดสัตว์ที่รักสัตว์ที่เกลียดสัตว์สิ่งของที่รักที่เกลียดเด้นี่คือความรู้สึกความพอใจและไม่พอใจนี่ความรู้สึก อืมนั่นแหละเลยเอิ้นว่าเอาวิญญาณไปไว้นำผู้อื่นเบิดเลยไปรับเอาความรู้สึกไปอยู่พุ่น เออเดี๋ยวนั้นสั้น ตื่นปั๊บขึ้นมาเป็นเบิดทุกคนนั่นแหละถ้าเฮาบ่ฝึกหัด ตื่นปั๊บขึ้นมาพอสิลมเข้าลมหายใจนี่มีอยู่บ่จักคนเนาะ บ่มีอยู่นี่ พวกเขาฝึกหัดไปเขามีเขาเป็นบัดนี้ ตื่นเขาอยู่ในตัวเอง ตัวเองก็คือกายกายในกายคือหยังกายในกายคือลมหายใจเด้อ อายุแค่ลมหายใจนั่นน่ะพวกเจ้าสิเข้าใจเองดอกมันสิเป็นของมันสิเป็นเองดอก นั่นแหละชินเห็นว่าคำว่าชินบ่อยมากชินชินจนบ่ฮู้ว่าเจ้าของบ่อยู่กับเจ้าของ ความรู้สึกนั่นแหละคำว่าเจ้าของบ่อยู่กับเจ้าของเอออัตตาตัวตนแท้ๆนี่คำว่าอารมณ์ความรู้สึกเด้อนี่แหละตัวตนแท้ๆของเฮาแต่คน ร่างกายไม่ได้รู้เรื่องเด้อ เออถึงเวลาตายก็ตายเวลาไข้ก็ไข้ไปป่วยไปเจ็บหัวปวดแขวเฮ็ดไปพวกบ่มีผู้ใดอยากเจ็บมันคือเจ็บได้ซั่นแต่มันบ่แม่นของเฮาบ่แม่นบ่เนาะ เนี่ยจังซี่แล้วมันแนวบ่ค่อยได้ยินได้ฟัง เออตะกี้เขาว่าแม่นของกูสิของไผเขาว่าอีกเด้เนาะ เออแต่ว่ามันเป็นของพวกเจ้าแท้ๆนะพวกเจ้าบังคับบ่ให้มันปวดหัวปวดแขวเบิ่งดู มันมีทาง เดิม เวลาขี่รถไปจังซี่ปวดเหี่ยวสิโอ้ยอย่าเพิ่งปวดฮอดเฮือนซะก่อนบอกมันได้อยู่บ่ แม่นว่าล่ะ แล่นแล้วปั๊มข้างหน้ามีบ่สูแล้วล่ะเหลียวเบิ่งแน่เด้ออยู่นั่นแหล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบ่อยู่ก็แล่นบังแมงเหงามาจักหน่อยล่ะ <laughs> จังซั่นแหล้ว นั่นแหละ กายบ่เป็นของเฮา <coughs> จึงบอกว่าแต่ละคนเอาความรู้สึกนึกคิดไปไว้กับผู้อื่นสัตว์สิ่งของยศถาบรรดาศักดิ์ความร่ำรวยอารมณ์ความรู้สึกออกนอกเบิดเลย นั่นแหละความเกิดเกิดเพราะว่าเฮาส่งความคิดของความรู้สึกออกไปอยู่กับผู้อื่น เออภพได้เกิดขึ้นแล้วถ้าพวกเจ้าอยากหยุดภพได้ เออพวกเจ้าต้องอยู่ในลมหายใจให้ได้ เฮ็ดมื้อนึงบ่ต้องหลายดอก ค่อยๆฝึกไป มื้อละห้านาทีสิบนาทีเฮ็ดไปเด้อ อยู่กับลมหายใจนั่นแหละแล้วมันสิเข้าใจเองดอกหน้าไอ้ความลึกซึ้งละเอียดเข้าไปลึกๆเข้าไปในหันนั่นน่ะ พวกขายของยังเป็นตาอยากเฮ็ดเด้นี่ พวกเจ้าบ่ต้องไปเอิ้นไผบ่ต้องไปจมไผดอกพวกเจ้าอยู่กับลมหายใจเข้าออกจับจุดอุณาโลมไว้สถานที่ที่พวกเจ้านั่งอยู่นี่แม่นพวกเจ้าสิไปนั่งขายปลาอยู่กับสร้าง จิตพวกเจ้ามันสงบรู้จักบ่จิตมันสงบมันเย็น เออมันก็เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นซึ่ง สถานที่นั้นเป็นมงคลเป็น มีมีสิ่งอันเป็นทิพย์เข้ามา เออเมื่อใดเวลาเฮาจิตใจสงบลงพับ เอาอาการปีติที่อุณาโลมเกิดขึ้นตัวนี้มาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌานแล้วบุญเกิดแล้วเด้นั่น บุญเกิดแล้วอยู่ในท่ามกลางความวุ่นวาย อยู่ในท่ามกลางความอลหม่านอยู่ในท่ามกลางที่ปงเปิงปงเปงเห็นเขาขาปูขาปลานั่นน่ะนี่เถียงกันยังก็แล้วแต่แต่ว่าตัวเองอยู่ในลมหายใจได้อยู่ในความรู้สึกอันอุณาโลมได้บุญพวกเจ้าเกิด หมู่พวกอันเป็นทิพย์ทั้งหลายพวกเทวดาภูมิเทวดาลุกขเทวดามันก็เข้ามาหาพวกเจ้าเอง เออแล้วเขาสิไปสะกิด กันมากซื้อของพวกเจ้าเองเข้าใจบ่ล่ะ ก็คือข่อยก็อยู่ในลมหายใจข่อยดีๆนึงเด้ล่ะพวกเจ้าคือมาซั่น เนาะ แม่นบ่ข่อยไปเอิ้นเอาติ มาเด้อมาเด้อบ่บ่มีนะมีแต่ไล่คนหนีจักมาหยังหลายกูคร้านเว้านำ <laughs> ข้างไหลข้างมา จังซั่นแล้วนี่ ให้พวกเจ้าเปรียบเทียบพวกเจ้าเห็น เปรียบเทียบ ข่อยก็บ่ได้ไปเอิ้นไผมาหาข่อยเด้เขาคือมาคือคือพวกเจ้านั่นแหละข่อยเอิ้นอยู่บ่แม่นหน้าเนาะ หรือมีผู้ใดผู้หนึ่งอยู่ในนี้เอิ้นอยู่บ่ก็บ่ นั่นแหละเปรียบเทียบให้เห็นนี่เฮ็ดในตาเห็นเห็นโลด เป็นแบบนี้พวกเจ้าก็ขายของก็ทั่วไปก็เฮ็ดไปโลด เอออยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออก เออ คนก็ลังเขามาซื้อเองดอกอย่าลืมเด้เขาเฮ็ดหลายคนแล้วเด้แนวจังซี่มาแต่ภาคใต้ภาคเหนือก็มาฝึกเอานี่บ่แม่นฝึกสิไปไปนิพพานดอกฝึกสิไปขายของก็มีฝึกสิไปให้รวยก็มี แต่ว่านั่นแหละเป็นธรรมดา หาอยู่หากินก็เป็นธรรมดากายเฮามีให้เลี้ยง แม้นมันสิบ่เป็นของเฮาเฮาก็ต้องเลี้ยงเพราะว่ามันเนื่องกันอยู่อาศัยกันอยู่แต่ว่า ใจของเฮานั่นขอให้มีธรรมะมั่ง อาหารธรรมเออเอาเอาอาหารใจของ ลงไปใส่มันแน่เวลาใดที่มันเกิดความสงบลงแล้วอาการปีติเกิดมันปลื้มมันอิ่ม แต่ละใจมันอิ่มธรรมแล้วมันสิแสดงออกมาทางร่างกายแล้วเอิ้นว่าอาการปีติ หรืออุณาโลมที่ว่านั่นแหละพากันไปฝึกหัดให้มันชินแน่ มันคล่องแน่ หรือว่าถ้าจับลมหายใจว่าท่านใดก็สวดเอาอันพวกเจ้าอันนั้นอยู่แหละนะมัตถุพุทธานังทำความนอบน้อมถึงพุทธเจ้าจิตใจของเฮามันไปผูกกับเพิ่นแน่ เออเฮาบ่เห็นเพิ่นจักเทื่อดอก เออแต่ว่าให้มันไปผูกไว้โลดในขณะนั้นน่ะจิตมันสงบ เออมันก็คอยแทรกซึมเข้ามาสู่ คำว่าคำว่าบุญคือความสงบเย็นเด้อ ให้พวกเจ้าไปฝึกเอา เอาละพอละ